อ่านหยังไรผาคือหน้าตาจริงจังแท้
ก็ อ้ายอ่านไปพ้อข่าวคดีแปลกๆ
คดีอีหยังแปลก
ผัวฟ้องหย่าเมีย เหตุผลเพราะว่า อวัยวะเพศมีกลิ่นเหม็น
ๆและศาลเขาตัดสินจั่งใดล่ะอ้าย
ศาลเขายกฟ้อง เขาบอกว่า อวัยวะเพศ มีไว้สืบพันธุ์ บ่ได้มีไว้ดม
ข่าวแปลกๆจั่งซี้ก็มีติ
บ่มีดอก หยอกเล่น
ตลอดเลย
เออน้องมุก มื้ออื่นวันเกิดน้องมิยา เฮาสองคนสิซื้อหยังให้หลานล่ะ มันจักสิเบิ่งเข้าท่าจักหน่อยนะ
ซื้อเรือติล่ะ
ซื้อเรือ เข้าท่าจั่งใด
เอา เรือมันก็ต้องเข้าไปจอดในท่าสิให้มันขึ้นมาจอดเทิงบกซั่นติ
มุก คิดได้จั่งใด
ป้าป้าคันซั้นนะไปหาเตรียมตัวไปซื้อของให้หลาน มา
กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเฮามาเป่าเค้กวันเกิดน้องมิยากันเนาะ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวอ้ายย่างไปปิดไฟให้
บ่ต้องปิดดอกเดี๋ยวมันมืดแล้วเบิ่งหยังบ่เห็น
โอ้ยบ่ย้านดอกความมืดอะนะเพราะว่าอ้ายน่ะมีฝนอยู่ทั้งคน
เป็นอีหยัง
เอ้า ก็เพราะว่าฝนน่ะเปรียบเสมือนแสงสว่างของอ้ายไง
โอ้ยเลี่ยง ฝนว่าแสงสว่างของอ้ายนะมันอยู่เทิงหัวอ้ายล่ะเหลือมากๆอยู่
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. โอ้
ยลูกหลานของพ่อ
น้องมิยา อาภามีของขวัญมาให้
อีหลีบ่อาภา
อีหลีจ้า นี่ ชุดนอนลายการ์ตูนโมชิ
พ่อซอยแกะเนี่ย
ได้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 ลูก
เออ เอาเออ
งามบ่
นี่มึงดู
ไหนวะ
ว้าว มีลายการ์ตูนสองด้านเลย
เออ
ดูหน้า
เป็นยังไงน้องมิยามักบ่
มักหลายๆเลยจ้าผา
นี่แสดงว่า เฮากับเลือกของเก่งคือกันเด้
จ้าเพราะคนเก่ง เลือกให้ร้านเพื่อนน่ะเลือกดีดีแต่เลือกให้เมียเจ้าของนี่บ่ได้เรื่องจักอย่างเลย
พ่อจ๋าจัดที่นอนให้เมียเสร็จหรือไปเมียอยากนอนแล้ว
ได้พาน้วมใหม่นี่บ่ค่อยสิเบอร์ห้าบ้าเฮอเลยนะลูกเนาะ
เมียกับบ้าเฮอคือพ่อน่ะล่ะ
บ้าเฮอคือพ่อแบบใด
ก็ยังมีครูสาวใหม่ๆมาพ่อกับสีฟ้าวเฮอไปส่งเมียที่โรงเรียนแต่เช้า
เฮ็ดหยังกันอยู่ พ่อกับลูกน่ะนะ
อ๋อ กำลังเอามิยาเขานอนจ้า มามิยาพอแล้วแล้วมา
จ้าพ่อ
นอนเลย โอ้ ไล่การ์ตูนงามขนาดเลย ฝันดีได้ลูกหลานของพ่อ
ฝันดีเด้อลูกนอนเด้อ ไป
ที่รัก ที่รักจ๋า
เอิ้นจังเสียสิเอาอีหยัง
เขาจัดงานวันเกิดให้ลูกไปแล้ว เขามาจัดชุดวันเกิดให้เราสองคนกันบ้างดีบ่
บ้าไอ้ยินน่ะ
บดาแสดงว่าปฏิเสธเป็นบ่ ได้เลยเดี๋ยวยินจัดให้
โอ้ นั่งจิบกาแฟอารมณ์ดีแบบนี้ สงสัยมีอยากสิได้น้องแล้วบ่
ยังคุมอยู่เว้ย บ่ปล่อยให้มีง่ายๆดอก เคยได้ยินบ่มีลูกต่างคิดชีวิตมีสุขนะ
ระวังเด้อคุ้มอยู่หันแหละเดี๋ยวสิเบิดแห้งเฮ็ดซะก่อนอ้าย
คนยังยินน่ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเว้ย
ขอให้ฟิตอีหลีเถอะสิได้มีลูกท่านใส่เหมือนบ้านในไส้เขานะ
เออ ที่ว่าไปดอก ลูกบ้านไอ้ไส้น่ะก็เรียนจบสูงทุกคนเลยเนาะ
แมน คนแรกก็ จบด็อกเตอร์ คนที่สองจบ MBA คนที่สามได้ยินว่า จบปริญญาเกียรตินิยมเด้ ก็มีแต่ลูกชายลาล่ะ เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย
โอ้ยน่าเสียดายเนาะปักลูกไส้ลาไปเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย คันเป็นอ้ายนี่อ้ายสิตัดหางปล่อยวัดแล้วก็ไล่ออกจากบ้านเลย
โอ้ยไอ้ไส้บ่มีทางเฮ็ดแบบนั้นหรอก บ่มีทางไล่ลูกชายหลาออกจากบ้านดอก
เอาแสดงว่าไอ้ไส้นี่รักลูกไส้หลาเขานี่หลายมันบ่นี่
บ่ดอก ก็มีแต่มันผู้เดียวล่ะ ที่หาเงินเข้าบ้าน ที่เหลือตกงานเบิด
โอ้โห เวรกรรม ผ้านวมลายลิขสิทธิ์การ์ตูน สีสวยๆไม่เหมือนใคร
มีให้เลือกทั้งหลายมิ้ง
ลายโมชิ
ลายโมชิ
ลายเอมม่า
แถมลายทั้งสองด้านไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องนอนทั่วไปนะคะ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Net2U